สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้มีตู้ตัวละครที่ผมอยากได้ และมันก็ดีมากด้วยนะครับผม มันเป็นตู้ตัวละครของธาตุมืดนะครับ ซึ่งจะมีตัวละครเอมมี่และก็ เซโลนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมาก คือเอมมี่มืดเนี่ยแม่งเก่งมากๆเลยเว้ยท่านผู้ชม คือเมื่อใช้ skill วันนี้นะครับ จะ heal เพื่อนได้ แล้วก็เมื่อใช้อันนี้จะแบบ ทำให้เกจห้ามเกจ การโจมตีของเพื่อนนั้นเร็วขึ้น คือมันดีมากเว้ย คือมันเป็นอะไรที่ดีมาก เอมมี่ก็ดี เซโลยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าเซโลเนี่ยเป็นตัวละครธาตุมืด และเซโลเนี่ยเป็นตัวเดียวละครตัวเดียวนะที่ยังไม่มีธาตุมืด ซึ่งนี่ก็เป็นตัวละครตัวแรกที่เป็นธาตุมืดของเซโลนะครับผม และเธอก็ดีมากๆด้วยเพราะว่าเธอสามารถเปิดเกราะป้องกันเวทให้เพื่อนได้ แล้วก็ heal แบบล้างสถานะได้ด้วย คือจะเป็นการล้างสถานะแบบปลายนะครับผม คือการตีไม่โดนนะ แม่งโคตรดีทั้งสองตัวละคร เนี่ยเป็นตู้ที่ผมแบบเห็นแล้วแบบเชี่ยมันต้องเปิดเว้ย มันต้องเปิดจริงๆนะทั้งเซโลทั้งเอมมี่อ่ะ มันควรมีนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่เล่นทีมมืดเป็นหลักนะ ผมบอกเลยว่า2ตัวละครตัวนี้จำเป็นต่อ ID คุณมากๆเลย ก่อนอื่นเลย เรามาตั๋ว3ดาวก่อนแล้วก็เป็นตั๋ว4ดาวแล้วก็มาตู้ของ ตู้นี้กันนะครับผมอ่ะ
ようこそ冒険者ギルドへ。
ตามละมั้ง เอาควาตัวนี้ตามละมั้ง มา ตั๋ว4ดาว ขออะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้จริงๆ ขอตัวละครที่ใช้งานได้อะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ตัวอะไรครับ ออก
このスバ、
ลินเหรอ ลินลม
みんなのこと傷つけさせない。
ลินลมอีกแล้วเหรอ ได้บ่อยมากเลยอะลินลม
このスバ。
ได้โคตรบ่อยเลยนะครับผม อ่ะ มา2 multi เท่านั้นนะ ฟังไว้นะ2 multi เอมมี่กับเซโลต้องออกให้ผมนะ เพราะว่าแม่งโคตรเก่งโคตรดีนะครับผม มา multi แรกนะ ต้องออกนะเว้ย ไม่ออกคือผมร้องไห้จริงอะ
これは素晴らしいステータスの持ち主です。
เป็นไง
チンピラ呼ばわりは心外だな。
ผมบอกแล้วเกมเนี่ยเป็นเกมที่รักเราเว้ย
俺でもそれなりに腕は立つんだぜ。
เปิดกาชายังไงก็ไม่เกลือเว้ย
このスバ、勝利の女神の代わりに僕が微笑みかけますよ。それでは不満ですか？
อันนี้อาจจะเกลือ <laughs> มิซุรุกิ แต่มิซุรุกิก็เป็นตัวละครหน้าตู้เมื่ออดีตการนะครับผมก็เก่งเหมือนกันนะไม่ได้แย่
おいおい。
あたしは
เรามาลุ้น3ดาวกันดีกว่าว่า3ดาวจะเป็นเซโลหรือเปล่านะครับผม
ニーヤは
3ดาวขอเซโลเว้ยเซโลยิง
みんなが
ขอร้องละ
うまいもん。
โอ้เอมมี่
おいしい。
เหมือนสลับกันนะ มันเหมือนสลับกันนะ เอมมี่กับมิซูรุกิเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ตัวละครใหม่นะครับผม
このスバ。
ให้อภัยได้ แต่ multi นี้นะ ขอนะ เอมมี่และเซโลนะ ออกให้หน่อยนะ ขอร้องละ ได้โปรดเถอะ อยากได้จริงๆ มันจำเป็นต่อทีมผมมาก
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้นนะ มีลุ้นอยู่ ลุ้งบอกวะ ไม่ลุ้งแหละ โอ้ย สองตัว ทองสองตัว ขอเซโลได้ไหม อย่างน้อยขอ3ดาวหน้าตู้อะ
お買い上げ。
ได้โปรดเถอะ
迷える魂。ライバルに
ออก
エイミー。
มีอา
みんなが元気。
ไม่เอาสิ ขอเซโลสิ เซโล อิริกะ
仕方ない。
พระเจ้า โอ้ย
このスバ。
อยากได้โว้ย อยากได้ มันตัวละครดีอ่ะ มันดีมาก มันเก่งอ่ะ
キャラ交流で絆を深めると、
ว่าช่างมันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมาอัพตัวละครตัวใหม่แล้วกัน
能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
มิซุรุกิ แล้วก็ลินเนาะ ลินเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลินตัวที่
とっておきの技見せてあげる。
3 ตัวที่3แล้วลิน โอเค มิซุรุกิเก่งไหม ถ้าดินก็ถือว่าเก่งนะครับผม เพราะว่าเนี่ย ก็ล้างสถานะเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวละครธาตุดินที่ตีแรงด้วยนะ ก็นะ เก่งอยู่ โอ้ย
魔王を倒すのはこの僕の役目だ。
ทำไมได้มิซุรุกิมาวะเนี่ย ต้องการเอมมี่กับเซโลเว้ย
これが女神様に選ばれし者の力。
ทีนี้ทีมธาตุดินผมก็เก่งขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
これが女神様に選ばれし者の。
ทีมธาตุดินผมแข็งแกร่งมากเลยตอนนี้
魔王を倒すのは
เปิดได้แต่ดิน
この僕の役目だ。
ตัวดินเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย
これが女神様に選ばれし者の力だ。
ไป อัพไป
さらなる力に目覚めた僕についてくるといい。
3ดาวมีตัวไหนเพิ่มได้ปะ อันนี้อีเวนต์นะครับ อันนี้ก็อีเวนต์ อันนี้ก็อีเวนต์เหมือนกัน ถ้าจะไม่มี งั้นก็ย่อยเลยแล้วกัน
さて、一息つきましょう。
ไปย่อยนะครับ ทั้งหมด 300 กว่า โอเค
メンバー育成で。
ปาร์ตี้ทีมดินอยู่ไหนเอ่ย ทีมดินนะฮะ นี่ ทีมดินผมมันเป็นแบบ <laughs> มันยังไงดีอะ เอมมี่ก็เก่ง เพราะว่าเป็นตัวฮิว ใช่
辛い時。
เมกุมิน มีอาเป็นตัวละครซับเพื่อนนะครับ เป็นซับแบบซับเกราะ เนี่ย เป็นซับเกราะให้เพื่อน
ミーヤはとっても
แล้วก็ตีหิน เอ้ย เอามิซูรุกิเข้าแทน ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่
僕を選ぶなんて君は見る目がありそうだね。
อันนี้ลินอะไรอ่ะ ลินดินเหรอ มิซูรุกิแหละ
僕を選ぶなんて、
เพราะมันไม่ได้วับ 10% อย่าไปอัพตัวละครพวกนี้ด้วยนะครับผม
僕を選ぶなんて、君は見る目がありそうだね。
แล้วก็เซซิลี่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปอัพที่หลังนะครับผม อะไรวะ
アクアの宴会芸パフォーマンスはすごいな。
มันก็ไม่ได้เกลือแหละมันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้นะครับ
私も覚えてみたいよ。
โอเค โอเค ให้อภัยก็ได้มา
カジノで大勝
อยู่ไหนวะ
アイリス様にも。
อ่ะมิซูรุกินะครับผม
クエストで
みんなの笑顔を守りたい。
คือตัวละครตัวนี้เนี่ยมิซูรุกิเนี่ยมาพร้อมกับไอริสนะครับผม
勇者を目指す理由なんて最初はそんなものさ。
ใช่ มันเป็น part คาสิโน part 2นะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ก็ถือว่าได้ตัวละครใหม่นะครับผม ก็ไอริสผมก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นนะ ก็จัดทีมได้เยอะขึ้นนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ